ScienceKid's Lab
By ครูเมย์โรงเรียนสิริเบญญาลัย เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย สวัสดีค่ะ ชั่วโมงเรียน วิทยาศาสตร์ กับครูเมย์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ แหล่งน้ำในธรรมชาติ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ แหล่งน้ำในธรรมชาติ แหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะ เกิดจากน้ำฝนที่ตกลงสู่พื้นโลก แล้วสะสมบนผิวดินและใต้ดินค่ะ เรานะคะสามารถจำแนกแหล่งน้ำในธรรมชาติได้เป็นสองประเภทด้วยกันค่ะเด็กๆ คือ หนึ่ง แหล่งน้ำผิวดินค่ะ แล้วก็ สอง แหล่งน้ำใต้ดินค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของแหล่งน้ำผิวดิน และก็แหล่งน้ำใต้ดินกันค่ะเด็กๆ แหล่งน้ำผิวดินนะคะ คือแหล่งน้ำที่อยู่บนผิวดิน เนื่องมาจากภูมิประเทศของพื้นผิวโลกไม่ราบเรียบเสมอกันค่ะ อาจจะมีทั้งพื้นที่ต่ำพื้นที่สูงนะคะ เกิดเป็นแอ่งเป็นหลุมค่ะ ทำให้เมื่อฝนตกลงมานะคะ ทำให้น้ำไหลรวมกันสู่แหล่งน้ำผิวดินต่างๆค่ะ ตัวอย่างก็เช่น มหาสมุทร ทะเล บึง แม่น้ำ ทะเลสาบ เป็นต้นค่ะเด็กๆ แหล่งน้ำใต้ดิน แหล่งน้ำใต้ดินนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่เกิดจากการสะสมของน้ำที่ซึมผ่านชั้นดิน และชั้นหินใต้ดินค่ะ น้ำที่ซึมลงไปใต้ดินบางส่วนนะคะ จะสะสมอยู่ตามช่องว่างของเม็ดดินค่ะ เรียกว่าน้ำในดิน น้ำในดินเนี่ยนะคะ เมื่อได้รับความร้อนจากแสงแดดแล้วเนี่ยจะเกิดการระเหยค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือนะคะ จะซึมลงต่อไปค่ะ แทรกรวมกันอยู่ตามช่องว่างของตะกอนในหิน หรือตามรอยแยกแตกของชั้นหินค่ะ เรียกน้ำที่ถูกกักเก็บนี้ว่าน้ำบาดาลค่ะเด็กๆ งานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแผนผังความคิดหรือ Mind Mapping โดยสรุปเนื้อหาของคลิปวิดีโอที่เรียนไปในวันนี้ เรื่องแหล่งน้ำในธรรมชาติลงในสมุดพร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะ ชั่วโมงเรียนของเราวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ